ทุกคนเคยเป็นไหมคะ ต้องอ่านหนังสือสอบเยอะมากสมองไหลเมมความจำเต็มอ่านยังไงก็ไม่ทันเพราะมีเวลาน้อย คลิปนี้เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับการอ่านหนังสือแบบคนมีเวลาน้อยให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะติ๊ดตี่จะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับใครที่มีเวลาอ่านหนังสือน้อย และต้องจำหนังสือทั้งหมดนี่แบบนี้ เหมือนกับติ๊ดตี่ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ข้อมูลส่วนตัวที่แบบ ค้นพบมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็คิดว่า มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าตอนเด็กๆติ๊ดตี่ความจำดีมาก แต่ว่าเป็นคนจำไวแล้วก็ลืมไวสมมติเราอ่านหนังสือเนี่ยเล่มเนี้ยหมดอะติ๊ดตี่อ่านรอบเดียวจำได้แล้วก็มาแค่อ่านก่อนเข้าห้องสอบแค่ครั้งเดียวแล้วก็เข้าไปสอบมันจะจำได้เลย อันนี้คือสมัยเด็กๆนะคะ แต่ว่าตอนโตมาแล้วอะค่ะ เหมือนความจำมันหายไปแล้ว ไอ้ที่มันจำไวๆเนี่ยมันไม่อยู่ในสมองเราแล้ว อ่านเท่าไหร่อะค่ะ บางทีมันก็ไม่จำ
เพราะว่าเราอะมีทั้งงานหรืออะไรที่เราต้องทำเราใช้ความคิดเราใช้สมองเยอะกว่าตอนเด็กๆมันก็ไม่แปลกนะคะที่เราจะไม่สามารถจำได้ดีเหมือนสมัยก่อน
วันนี้สิ่งที่ตีอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนั่นก็คือใครที่มีเวลาอ่านหนังสือสอบน้อย มาดูเทคนิคนี้ไว้ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะที่ตีจะแนะนำเลยก็คือให้ทุกคนไปหามาว่าในวิชาที่เราจะสอบอะค่ะ เขาจะออกสอบหมวดอะไรบ้างหรือหัวข้อใดๆบ้างในบทนั้นๆ หรือในหนังสือเล่มนั้นๆนะคะ อย่างนี้อะติยกตัวอย่างก็คือ list มาแล้วแบบนี้ ก็จะ list มาเลยอะสมมติตอนนี้ติสอบเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะคะ ก็คือ
หมวดที่1เขาก็จะบอกมาเลยว่าเป็นความรู้พื้นฐาน หมวดที่2เป็นกฎระเบียบและคำแนะนำแล้วเขาก็จะมีเหมือนหัวข้อย่อยๆมาบอกมาอย่างนี้ ประมาณนี้
ว่าแต่ละบทตรงไหนมีกี่คะแนนหรือกี่ข้ออะไรเงี้ยติติก็จะไปเน้นน้ำหนักตรงจุดนั้นๆ เพื่อเราจะได้มานั่งดูอีกทีนึงว่าเราควรที่จะไปใส่ใจในหมวดไหนๆมากที่สุด มันก็เป็นเหมือน guideline หรือเป็นแบบนำทางให้เราอะพุ่งเป้าไปที่หัวข้อการอ่านนั้นๆนะคะได้ดีมากยิ่งขึ้น ไปค่ะ อย่างที่สองนะคะติตินะคะเพิ่งไปค้นพบมาก็คือการอ่านหนังสือที่จะทำให้เราอ่านน้อย แต่ว่ามีเวลาจำได้ไวที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือการอ่านหนึ่งรอบแล้วเราก็ short note ไปเลย short note ไว้ตั้งใจอ่านหนึ่งรอบไปเลย วิธีนี้เขาเรียกว่าการ encoding นะคะ ก็คือการรับข้อมูลเข้าสมอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำ quiz กันเลย เป็นการทำข้อสอบโดยการเราจะได้ retrieve นะคะ หรือเขาเรียกว่า recalling ข้อมูลที่เราอ่านไปทั้งหมดที่เมื่อกี้เราตั้งใจอะค่ะ ออกมาจากสมอง คือออกให้ออกมาจากสมองเราจริงๆ ตรงนี้มันจะทำให้เราเหมือนฝังเข้าไปแล้วเราจำได้ แล้วก็เอามาทำในแบบฝึกหัดทำได้ไม่ได้ทำไปค่ะ ถูกหรือผิดเราทำไปก่อน ข้อไหนไม่มั่นใจให้ทำแบบนี้นะคะ เปิดหาเลย เปิดหาคำตอบ แล้วก็จำนะส่วนนั้นไว้อ่ะเปิดได้ครั้งเดียวนะคะ เปิดพอได้คำตอบปุ๊บปิดแล้ววางทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ทำวนไปเรื่อยๆเปลี่ยนถ้ามีแบบฝึกหัดหลายๆแบบฝึกหัดให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราอะสามารถที่จะ เข้าใจบริบทของ การสอบหรือคำตอบคำถามต่างๆและเป็นการดึงข้อมูลที่เราอ่านไปอะได้กลับมาใช้จริงๆอย่างเร็วที่สุดมันเหมือนแบบทำให้เราได้มีแบบเขาเรียกว่าเป็นการใช้ประสบการณ์จริงอะเนอะและถ้าจุดไหนที่เรารู้สึกว่ายังจำไม่ได้ก็ให้เข้าไปอ่านซ้ำในแค่หมวดหมู่นั้นอ่านไปอีกรอบนึงตรงนี้มันจะทำให้เราจดจำได้ระยะยาวและเข้าใจในบริบทของตัวข้อมูลวิชานั้นจริงๆที่เราจะสามารถนำตรงนี้ค่ะไปสอบได้คือถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่ตอนเด็กมีเวลาไปเที่ยวไปดูการ์ตูนแล้วจ้าไม่รู้ไงตอนเด็กก็คือนั่งอ่านไปสิแต่ถามว่าแบบเก่าอะค่ะมันดีไหมมันดีนะคะมันช่วยให้เราแบบจำได้นานจำได้ยาวค่อนข้างเข้าใจอย่างถ่องแท้แต่ถ้ามันมีระยะเวลาสั้นๆล่ะ มันไม่ทันไงเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีนี้แหละค่ะจะช่วยคุณได้เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนวิธีการทำกันว่าติ๊ดตี่ทำยังไงบ้างนะคะเริ่มกันเลยอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะและติแนะนำมากๆเลยนะก็คือนี่เลยค่ะปากกาสีต่างๆเพื่อให้มันเป็นการแบบตรงไหนมันสำคัญเราก็คือไฮไลท์ไว้ติติว่าเชื่อว่าทุกคนอะใช้วิธีการนี้หมดแต่บางคนเขาอาจจะชอบแบบอ่านหนังสือขาวๆนะคะแต่ติติไม่มันรู้สึกว่าแบบพอสีมันขาวๆอะเราอ่านแล้วแบบเราจะหลับเพราะฉะนั้นก็คือใช้สีเป็นตัวที่จะทำให้เราอะ เหมือนดึงสายตาเข้าไปแล้วจดจ่อกับข้อมูลตรงนั้นได้แบบดียิ่งขึ้นนะคะติติก็จะทำไปในการอ่านครั้งแรกไปเลยก็คือตั้งใจอ่านไปเลยอย่างที่บอกค่ะมาเริ่มกัน โอเคค่ะหลังจากที่เราอ่านไปได้สัก 25 นาทีนะคะหรือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วสมองมันต้องการอย่างอื่นเข้ามาแบบทดแทนแล้วให้หยุดทันทีแล้วก็ออกไปสูดอากาศหรือว่าไปพักทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายสมองก่อนนะคะหรือว่าใครอยากไปนอนไปงีบก็คือไปงีบได้แต่ว่าให้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยนะคะอย่าหลับเพลินอันนี้ติติก็จะออกไปสูดอากาศด้านนอกนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศดี เวลาพักก็ให้พักจริงๆนะคะ ลืมเรื่องหนังสือไปเลย แล้วก็มาทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ได้รีวิวขนมนะเพื่อนๆ แต่ว่าก็คือนั่นแหละค่ะ พักก็คือพักอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ตีอยากให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำนั่นก็คือการเปิดเพลงคลอเบาๆนะคะ อย่างเช่นเพลง lo-fi เดี๋ยวตีจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือช่องนี้นะคะ ติตีฟังบ่อยมาก เราเปิดเพลงแบบคลอนิดเดียวนะคะ ลดระดับเสียงลงมาอยู่สักแบบให้มันให้คลอคลออะค่ะ มันก็จะทำให้เราค่ะเหมือนเพลินกับการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นท้ายนะคะ ที่ตีอยากจะบอกทุกคนนั่นก็คือแต่ มันคือเปปทีนนะคะ คือไม่รู้ว่าเขามีสารอะไรอะแต่รู้สึกว่าเวลา ตื่นเช้ามากๆต้องไปทำงาน ดื่มอันเนี้ยมันก็จะเหมือนสมองไบรท์อ่านหนังสือมันก็จะทำให้เราแบบสมองตื่นขึ้น เป็น จิตวิทยาของเรานะคะ ดื่มไปรู้สึกฉลาด แล้วก็เพิ่ม memory ในหัวของเราได้มากขึ้น ดื่มมันค่ะ เป็นไง ทำรีวิวได้บ้างไหมทุกคน <laughs> ถ้าเปปทีนเห็นก็ฝากมาซื้อสปอนได้นะคะ ช่วงนี้อ่านหนังสือเยอะจริงๆค่ะ และเทคนิคสุดท้ายนะคะ ที่ตีอยากจะแนะนำนั่นก็คือ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ หลังจากที่เราอ่านหนังสือทบทวนและทำ quiz มาจนเรารู้สึกว่าโอเค เรามั่นใจแล้ว ก็ให้ปล่อยวางค่ะ ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็อาบน้ำนอนไปเลย ตื่นเช้ามานะคะ สดใสแล้วก็เหมือนทบทวนอีกแค่หนึ่งรอบเท่านั้น และตอนที่เราทำข้อสอบนะคะ มันก็จะ recall สิ่งต่างๆที่เราค่ะ ได้อ่านมาจดจำมาผ่านตามาค่ะ ผ่านออกไปสู่ข้อสอบนั้น แล้วก็ทำให้เพื่อนๆสอบได้คะแนนดีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ข้อไหนไม่ได้ก็ข้ามไป 1 2 3 4 5 นับนิ้วหลับตาจิ้ม ก็ยังใช้ได้ผลดีอยู่ แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะคะทุกคน ใครที่ยังหาเทคนิคไม่ได้นะคะแล้วก็รู้สึกเครียดมากๆ ก็ลองใช้วิธีของนิตินี้กันได้นะคะ ทุกคน แล้วหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะทำข้อสอบกันได้ทุกคนค่ะ ยังไงนะคะติติก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่ตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังสอบอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคน ขอตัวไปอ่านหนังสือสอบก่อนค่ะ บ๊ายบาย